ในยุคที่โลกต้องมีการเปลี่ยนแปลงทั้งวิถีชีวิตรูปแบบใหม่ โดยเฉพาะภาคพลังงานที่ปัจจุบันมีเทคโนโลยีอุตสาหกรรมด้านพลังงานทดแทน และยานยนต์ไฟฟ้าที่ทันสมัย อินฟอร์มา มาร์เก็ต ผนึกกำลังหน่วยงานภาครัฐและเอกชน จัดงาน ASEAN Sustainable Energy Week สองพันยี่สิบ ASE สองพันยี่สิบ งานแสดงนวัตกรรมด้านพลังงานทดแทนและสิ่งแวดล้อมที่ครบครันที่สุดในภูมิภาคอาเซียน ภายใต้คอนเซปต์ Energy Solution for Smart City ในงานจะรวบรวมนวัตกรรมใหม่เกี่ยวกับพลังงานทดแทนหรือพลังงานทางเลือกให้ได้เรียนรู้ รวมถึงยังมีเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่สอดคล้องกับชีวิตวิถีใหม่ และปีนี้นับเป็นครั้งแรกที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.ได้เข้าร่วมการจัดงาน ภายใต้แนวคิด egat E-mobility ที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของยานยนต์ไฟฟ้า ที่จะเข้ามามีบทบาทในอนาคตกฟผ.จึงมุ่งมั่นดำเนินโครงการวิจัยต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์ไฟฟ้าต้นแบบหรือ อี วี เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนนโยบายภาครัฐทางด้านยานยนต์ไฟฟ้า โดยจะส่งเสริมให้เกิดการใช้งาน อี วี ในประเทศ ซึ่งถือเป็นการส่งเสริมผลงานวิจัยและนวัตกรรม ให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของกฟผ.นวัตกรรมพลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิตที่ดีกว่า
นะครับตอนนี้เนี่ยเราก็นำความก้าวหน้านะครับในเรื่องของโครงการที่เราทำเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานหมุนเวียนก็คือ floating solar with hydro นะครับเราทำไปแล้วเนี่ยประสบปัญหาอุปสรรคอะไรบ้าง มีความก้าวหน้าอย่างไร ก็อันนี้คือเรื่องแรก อันที่สองเนี่ยเรากำลังพยายามที่จะทำในสิ่งที่เรียกว่าการบูรณาการพลังงานหมุนเวียน เราเรียกว่าเป็น Renewable Energy Integration Solution
และภายใต้รูปแบบ New Normal ตอบโจทย์ชีวิตวิถีใหม่ ในงานได้จัดระเบียบการเข้าร่วมชมงานตามมาตรฐานที่กำหนดเพื่อความปลอดภัย มีการปรับการจัดงานแสดงในรูปแบบ Hybrid Exhibition รองรับทั้งการจัดงานแสดงในรูปแบบปกติ และการจัดงานแบบเสมือนจริง เพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้เข้าชมงานชาวต่างชาติที่ไม่สามารถเดินทางมาด้วยตนเอง ได้พบปะพูดคุยกับผู้จัดงานแสดงผ่านระบบออนไลน์แพลตฟอร์มงานในครั้งนี้ยังมีกิจกรรมสัมมนากว่า แปดสิบ หัวข้อที่น่าสนใจ จากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญจากนานาประเทศ ผู้สนใจสามารถเข้าชมงานได้ตั้งแต่วันพุธที่ ยี่สิบสาม ถึงวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้ ที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา